นะปล่อยผ่านไม่ต้องไปให้ค่าพี่รันว่า ถูกต้องเลยค่ะเนาะFC อุ๋งอิงพลังเงียบฝากให้ตัวเองคิดก่อนเถอะค่อยมาฝากบอสโจบอสโจเขาคิดดีทำดีอยู่แล้วอู้ถูกต้องเลย FC อุ๋งอิงพลังกลุ่มพลังเงียบ แม่ บอกเลยนะฝาก โอ้โหแล้วก็มาพูดด้วยนะอายุ35จะไปกราบ ไม่มีใครเขาโอ้โหไม่มี FC เขาก็ไม่ FC เขามีความคิดเขาไม่ไปพิมพ์แบบนั้นหรอกนะคือมันก็อยากจะพูดอีกมันยังคันเขี้ยวอยู่เนี่ย ฮักเดอร์อีสานบ้านเฮาอายุ35จะให้ผมไปกราบอายุ38เหรอโอ้โหมันไม่มีอยู่ในความคิดของพ่อโจเลยน้องโจเลยนะถ้าคุณรู้จักน้องโจดีพอน่ะคุณจะไม่ใช้มาใช้คำพูดแบบนี้เลยนะอันนี้คำพูดของคนอิจฉาริษยาชัดๆเลย จริงๆ เออ ไม่รู้จักเป็นผู้ใหญ่อ่ะ ยังเอานิสัยเด็กๆมาใช้อ่ะ ขอบคุณค่ะน้องธนเดช191ขอบคุณค่ะน้องฟาเรียมกดไลค์ให้แล้วนะคะขอบคุณค่ะแม่รานยืนหนึ่งค่ะพี่รันยืนหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะน้องหนูฟาเรียม โอ้พี่ยานิสัยฟังดูแล้วนะไอตาคนที่พูดมันเอง เออ ปั้นเอง น่าเกลียดจัง บอสเราทำตัวเหมือนน้ำไม่เต็มแก้วส่วนตรงข้าม กันครับ น้องแสบไปดูโซเฟียเสียงไม่เหมือนในตอเลยพลังเสียงไม่มีติเพื่อก่อครับ เหนื่อยหรือเปล่าเดี๋ยวนะน้องแสบ ในตอเสียงมีพลังใช่ไหม แต่ว่า เมื่อคืนนี้ขึ้นใช่ไหมน้องโซเฟียขึ้นใช่ไหมเมื่อคืนเนี่ยอาจจะขึ้นทีเสียง พักผ่อนน้อยเสียงไม่มีพลังใช่หรือเปล่า โมจุมบางพลีสวัสดีครับขอบคุณมากค่ะโมจุมบางพลีน้องเอ แต่น้องโซเฟียพัฒนาไปเยอะพัฒนาเยอะ แล้วก็เราจะไปก็จะไปดันเพลงน้องโซเฟียเนี่ยของปิ๊กสุสายใหญ่อ่ะ วันที่23แล้วก็21ของลูกสาวเรามันติด1แมลงยาวอยู่แล้วถ้าจะไปดันน้องโซเฟียก็คงจะอย่างน้อยก็ต้องติด2แมลงนั่นแหละพี่นันว่าติด2แมลงจะก็โอเคนะ ขอบคุณค่ะน้ำภาษาอังกฤษ FC ต่างประเทศสายต่างประเทศขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะน้องกันน้องกันยังอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้เห็นน้องกันเด้งมาน้องกันเข้ามา อาจไม่ใช่นะเขาบอกว่าอาจจะ ได้เซ็นสัญญากับเถ้าแก่น้อยหรือเปล่าอาจจะแค่นั้นเองอาจจะคิดอะคิดเฉยๆนะคะ ติดสัญญากำนังอยู่ อ้าว ไม่กำนังคลินิกเขาไปทางศัลยกรรมเขาไปทางความสวยความงาม แต่ว่าเถ้าแก่น้อยนี่เขาไปทางพรีเซนเตอร์ของกิน ของกินก็คือ อะไรสาหร่ายเถ้าแก่น้อย ใช่ไหมล่ะของกินของบริโภค ลูกสาวเราสามารถไปเป็นกับพ่อโจไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้นี่ ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเซ็นสัญญากับเถ้าแก่น้อยพูดถึงอะนะ ลูกปั่นขอบคุณมากจ้ะ ช่างกล้าถามเนาะคำถามที่ฝากถึงบอสโจที่ถามว่าต้องให้พี่ไปกลับไหมเรื่องถึงจะจบ โอ้โหนี่ไง ลูกปั่น คิดได้แค่นี้เหรอ เออพ่อใหญ่ เออ นี่ไงลูกปั่นพี่รันถึงขึ้นมาตอบมาโต้แทนไง เพราะคุณคิดเองเออเอง มันไม่ได้ออกจากปาก ไม่ได้อยู่ในหัวพ่อโจพ่อโจไม่อยู่ในหัวพ่อโจเลย แล้วก็โอ้โหวงการมาเฟียวงการอะไรนะที่เขาพูดอะเจ้าพ่ออะไรนะผมก็ไม่ใช่เจ้าพ่อผมก็ไม่ใช่มาเฟีย ผมก็ไม่ใช่นักเลงน่ะ ยิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงยิ่งพ่อโจนะยิ่งน้องโจนะยิ่งไม่ใช่นักเลงใหญ่เลย โอ้โหนี่เนี่ยเห็นไหม แล้วข่าวช่องใหญ่นี่อย่าลืมนะว่าเราไม่ได้มาตี เราไม่ได้มาสร้างกระแสให้นะแต่ก็ต้องพูดถึงอ่ะไม่พูดถึงก็ไม่ได้ เออ เพราะเราต้องให้กำลังใจน้องโจไง <laughs> น้องลำน้ำบอกก็เอาเพลงออกมาแนวเชียร์อีหลาน้อยไง ขอบคุณข้าวหอยตุด หมดจุ๋มบางพลีขอบคุณมากจ้ะ เมื่อคืนน้องโซเฟียเสียง